สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.เต้ดั้มซิ่งครับผม โอ้ย ค่ำมืดดึกดื่น วันนี้เราก็เดินทางมาแล้วครับ พี่สโมอยู่ไหมครับ วันนี้เรามาหาพี่ส้มโอนะครับ สวัสดีครับ มาสั่งรถหน่อยครับ
แบบนี้ไม่ค่อยเห็นหุ่งเลย
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยไหมครับนี่
ปั๊บครับผม สั่งปั๊บได้ปุ๊บ สั่งปุ๊บได้ปั๊บครับ สั่งปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บได้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บครับผม
โอ้ โอ้ มาดูกันหน่อยครับ แกทำอะไรเนี่ย
นะ
คนอื่นเลิกงานแล้วครับ เจ้าของอู่เลิกไม่ได้ครับ เขียนโปรแกรมครับ
ทำไงดีอะ
ขยันขนาดนี้เอาเงินไปไว้ไหนหมดครับลูกพี่
ถามหน่อยนี่ใครหลายกว่ากันอ่ะนี่ใครเยอะกว่ากัน
นี่ใครเยอะกว่ากันอ๋อผมแค่10 ล้านเอา พี่น่าจะล้านเดียวมั้ง
เออล้างหัวนี่แหละ
<laughs> โอ้ น้องผมนะครับ ที่อยู่ใกล้กับพี่อ้ำอะ
ครับผม
ชวนผมไปวิ่งตู้อีกแล้วนี่ ใช่พี่
ดีไหม
มันว่างานไหนเงินสดก็จ่ายเลย แต่นานสุดไม่เกิน2 อาทิตย์พี่
เดี๋ยวมีงานวิ่งตรงไหนดีๆพี่จะไปด้วย
วิ่งซ้ายนี่แหละพี่
โอ้ยไม่เอา
ฮะ กลัวล้มเหรอพี่
วิ่งซ้ายเหรอ
วิ่งซ้าย
ต้องซื้อกระบะอันนี้
เอาไหนพี่บอกจะต่อเองอะ
พี่มีหางแล้วไงมันก็
อ๋อ พี่ซื้อหางนั้นแล้ว
ใช่มีหางแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะลากหางโรเบตมาคืนแกนะครับ
นี่ว่าจะเขียนไอ้นี่เขียนเป็นทำเป็น ไอตัวคัสซีกระบะดำ
คัดซีกระบะดำโอ้ย โอ้ย ตกใจหมด ไอ้เครื่องบ้านี่
ว่าจะทำคัสซีกระบะพี่
พี่ผมขอแอร์ลูปอีกคู่หนึ่งได้ไหม
เออหาเก็บ
ในจานโอผมเลยพี่ ไอ้ตรงน่องได้ใส่ให้ผมไหมพี่ผมลืมบอกด้วยฮะ ไอ้ตรงครอบน่องอ่ะ โอ้ใส่ให้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ ผมมาสั่งซื้อรถครับผมแล้วก็ได้เลย
เดี๋ยวครับจุ่มจังครับ
เสร็จเลย มาถึงปุ๊บเสร็จปั๊บ เงินก็ยังไม่จ่ายครับแกว่าเอาไปใช้ก่อนเลย
ไปเลยปี2 ปี
โอ้นี่ มาแล้วครับ เอาพี่แกลืมใส่ฝั่งนี้ตัว
มันมีข้างเดียวมัน เขาแกะออกมามีข้างเดียวพี่หามาให้
ไม่เป็นไรบ้านผมมี
ใช่ไหม
แค่พี่ให้ผมไปสองคู่ไง
นี่
บ้านผมมีผมเอาไปจากที่นี่แหละ ก็ คันนี้นะครับก็มี นี้ ตรงนี้ชิ้นนั้น
พี่ยังไม่ได้เปิดไฮดรอลิกนะพี่
ประตูครับ
ไฮดรอลิกพี่ยังไม่ได้เปิด
นี่
ต้องไปเปิดเอา
ครับผม แต่ชิ้นนี้ไม่มีครับ พี่ชายใหญ่ว่าถ้าจะใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้แต่มันดูแล้วมันจะไม่ค่อยสวยครับ
แต่แกว่าไม่ค่อยสวยครับแกเลยไม่ใส่ให้
ให้มันสีหน่อยมันจะได้ตัดกันหน่อย
อ้าวไม่เป็นไรครับแต่แกก็ให้อันนี้แทนนะครับนี่
ใช่
อันนี้แทน
จริงๆให้ได้แต่มันใส่ไปมันไม่สวย
มันไม่สวย ครับผม
ให้มันสีมันตัดกันหน่อย ตัวนี้ ของใหม่แต่ตัวนี้มันติดมาจากญี่ปุ่น
ข้างในของใหม่ ครับมีแค่ชิ้นนี้นะครับที่ใหม่
ชิ้นนี้
นี่
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้
นอกนั้นเก่าญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
แก้มเกิมนี่กันชนนี่
ใช่
เก่าญี่ปุ่นหมดนะครับ
ญี่ปุ่นครับ สีเดิม
10 ล้อปอจูน สีเดิมจากโรงงาน โอ้จากญี่ปุ่นโอ้ก็จากโรงงานเลยครับ ครอบดุมแกว่าไม่ใช่สีแดงนะครับแกให้บอกผมว่าเป็นสีส้มให้คิดว่ามันเป็นสีส้ม คันนี้ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องปรับเองเลยครับกดเลยกดข้างในปรับได้เลย เมื่อวานหรือเปล่าพี่วุฒิมาลองเมื่อวานเหรอครับ
กล้องเนี่ยมาต่อให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อมีกล้องหลัง โอ้กล้องถอย คือกล้องต่อไว้กับเกียร์ถอยอย่างเดียวเลยครับพี่
ต่อไปเกียร์ถอย
ถ้ากดดูนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่แน่ใจเลย
อ๋อ เดี๋ยวไปดูนี่ยกล้อไว้
ส่วนป้ายภาษีอยู่ข้างหน้านะ
ครับ
อยู่ข้างหน้า
ป้ายภาษีอยู่ข้างหน้า
ครับผม
อ๋อคันนี้ได้ทะเบียนเลยครับ
แต่ทะเบียนเลย
ถ้าได้ทะเบียนเลยแสดงว่าอีกไม่กี่วันแกก็ได้ตังค์เลยครับ ถังน้ำมันเลด ผมบอกพี่เขาไว้ว่าจะมาเอาวันจันทร์ครับ แต่ ไฟแนนซ์บอกว่าถ้าเอาวันจันทร์กับวันนี้เขาก็แจ้งว่าเอาวันนี้อยู่ดี
เวลาจะใช้เปิดนะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยให้ครับ
ครับ ครับ โอเคครับ คันนั้นมันรั่วพี่ไม่รู้รั่วตรงไหนอะ
อะไร
ถังอะ
ถังรั่วเหรอ
เนี่ย รั่วซึมเต็มเลย เดี๋ยววันผมลาก โรเบตมาคืนให้ช่างปั๊บจัดการให้นิดหน่อย
อันนี้ก็รับประกันรั่วทุกใบ
รั่วทุกใบ <laughs> รั่วทุกใบ แน่นอน นี่ครับ ผมขอแผ่นยาวอีกคู่ได้ไหมพี่ มันไม่พอใส่กันอะ
ได้
เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่6 ล้อครับ ผมจะเป็นสไตล์
แล้ว คุณส่งไป
ใครพี่ อ๋อ
เข้าไปยัง
โอเคครับ
ไปแกะท่อ
คร่าวๆภายนอกแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว จะเดินทางนะครับซื้อขายอู่นี้ไม่ต้องทำสัญญาครับ จบเลย ผ่านทุกอย่างแล้วครับ ก็เหลือแกรอรับตังค์อย่างเดียว สัญญาไม่ต้องเขียนไม่ต้องเซ็นให้เมื่อยมือครับ โอเคครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวค่อยพาดูภายในคันนี้ครับแจ่มมากครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ